สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสัตว์เลี้ยงใหม่กันนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับตัวบ้าบิ่น เอ สิบห้า นะครับผม นะครับ อ่า อันนี้มันจะมีให้เลือกนะครับ เจาะจงเลยว่าเป็นหมีอะไรเงี้ย เป็นแมวกับหมา แต่ผมเลือกสุ่มทั้งหมดนะ มันจะถูกกว่านะครับ ประหยัดไปเยอะเลยนะครับ อ่า เปิดเลยครับ สิบกล่องแรก หมุนนานจังวะ อุ้ยได้ลมมาแล้วหนึ่ง อ๋อ มันไปเลือกอันนี้ก่อน เห็นไหม ตรงนี้ครับ มันจะมี จะมีให้เลือกอันนี้ก่อน หมาแมวหมีอะไรพวกนี้ มีโบนัสด้วยโบนัสคืออะไร อ่า ได้กรอบรูปมาหนึ่งครับ ไอ้กรอบรูปมาอีกหนึ่ง ได้ล่ม ได้กรอบรูปมา เอากล่องที่ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเลย ยี่สิบกล่องนะครับ เงี้ยวเงี้ยวงาว หมาน่ารักมากเลยอะ ผมชอบหมามากเลยอะ แต่ถ้าชุดผมว่าชุด ชุด ชุดแมวอะ ชุดแมวน่ารักกว่า แต่ถ้าสัตว์เลี้ยงผมว่าหมาน่ารัก ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมว่าหมาน่ารักกว่า โอ้ได้หมา แต่เป็นไร เอ้ย แมว กี่วันวะเนี่ย แมวมาอีกแล้ว เอาถาวรมาให้ไม่ได้เหรอ เอ้า ไหนอะ คืออะไรวะ ทำไมมันมีเพิ่ม อ๋อ โบนัส ได้สองกล่อง โบนัสคืออะไร เอามาจากไหน ไม่เข้าใจ งง งง ไปครับ กล่องที่สามสิบครับ เอ้ย โอ้ย โถเอ้ย นึกว่าถาวร โด ดีใจฟรีเลยนะเมื่อกี้ มันล้อหลอกอะ มันล้อหลอก เนี่ยดูดิ ตาไปหยุดที่ถาวรนะแต่ทำไม ออกมาที่ วันก็ไม่รู้ โบนัส อืม เลขเท่าไหร่ เอ้า ไปได้หมาตอนไหนวะ <laughs> เอ้ยไปได้แมว ได้แมวถาวรตอนไหนงง กล่องที่สี่สิบครับ ได้แมวตอนไหนวะงงวะ เอ้ยผมไปได้แมวถาวรตอนไหนวะ ดูไม่ทันน่ะ ดูไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะเนี่ย ได้แมวถาวรเฉยเลย งงไปได้ตอนไหนวะแมวถาวร เอ้ยหมาเอ้ยหมามาแล้วหมามาแล้วนี่หมามาแล้ว ว้าวหมามาแล้ว หมามาแล้วนะครับ ขออีกสิบกล่องแล้วกันจะได้ครบห้าสิบนะครับ กล่องสุดท้ายครับกล่องที่ห้าสิบ ชุดมันแลกแพงอ่ะผมว่ามันแลกแพงมากเลยชุด ใช้เหรียญเยอะ ข้ามเลยแล้วกันเนาะ กรอบรูปซ้ำ ชุดมันสวยนะแต่ว่า แพงอ่ะมันใช้เหรียญเยอะมากเลย นี่เราได้แมวมาตัวหนึ่งนะครับ แมวอ่ะแมวผมชอบชุดนี้นะ ชุดอื่นผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะผมผมว่ามันไม่ค่อยน่ารักผมว่าชุดนี้น่ารัก หมาก็ หมาผมชอบชุดนี้ สองชุดนี้ ชุดนี้ผมว่ามัน ไม่ไม่เท่าไหร่ แต่ชุดม่วงครับของหมามันมันแลกเยอะเยอะมากเลยไม่ไม่ค่อยคุ้ม โอเคครับนี่ผมก็เปิดเป็นแนวทางห้าสิบกล่องมันได้สัตว์เลี้ยงนะมันผมว่ามันออกง่ายนะออกง่ายเลยแต่ว่าถ้าแบบ จะเอาชุดอะผมว่ามันมันใช้เหรียญค่อนค่อนข้างเยอะอะก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ก็ลองเปิดเปิดกันดูครับ อาจจะดีกว่าผมก็ได้นะอันนี้ผมเปิดแค่อยากได้สัตว์เลี้ยงแค่นั้นเองครับ ไม่ได้อยากได้ชุดอะไร ก็ สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมรบกวนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม ยู ซี ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแนะนำเพจเติม ยู ซี by Admin Export นะครับ เพียงแค่ใช้ ไอ ดี ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นนะครับตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม